มาสุกเตที่หมดใจลาที่มาให้พอรัก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซากุระ Kitty Sakura game channel ค่ะ และวันนี้หนูได้สร้างโรงงานสบู่เชอรี่นะคะ วันนี้หนูเมนให้บุงกี่แล้วนะคะ แต่วันนี้หนูจะมารีวิวกันค่ะ ตรงนี้คือรับสมัครของสบู่เชอรี่นะคะ จากในเรื่องวันของเจอในเรื่องของเชอรี่ นี่คือโรงงานของเชอรี่นะคะ มี มีมีไอ้นี่ด้วยนะคะ มี MacBook ด้วยนะคะ วันนี้มีกล่องด้วยนะคะ กล่องสำหรับใส่เชอรี่ หนูจะเอา ไอ ดี มาให้เลยนะคะ ไอ ดี นี้หนูจะใช้อ่ะก็คือ ไอ ดี นี้เลยค่ะ ใครอยากจะกด ไอ ดี ก็กดได้นะคะ หนูอ่ะสร้างเพื่อให้เลยนะคะ วันนี้ใครจะกด ไอ ดี ก็กดได้นะคะ ใครอยากก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ จะมีคลิปใหม่ให้เราด้วยนะคะ บายสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย